ได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้แต่เนื้อเหล็กอ่ะ ผมว่าเนื้อเหล็กตัวเนี้ย ถ้าเขาต้องการแท้มันก็ต้องเนื้อเหล็กอาจจะไม่เหมือนกัน กับที่ย้ำใหม่นะ เห็นไหม เนี่ยเวลาทำชุดหัว ต้องรื้อมาดูเพราะอะไรอ่ะเห็นไหม เขาเรียกว่าแผ่นกรองน้ำมันเครื่องอ่ะ เนี่ยแบบนี้มันขึ้นไม่สะดวกนะมันตันมันอะไรอ่ะหลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเราจะประกอบแล้วอ่าอันนี้ใหม่นะ พวกนี้ของเดิมล้างใหม่อ่าคิดว่ามันจำไม่ได้แล้วก็เนี่ยแต้มสีไว้ทำเครื่องหมายไว้แบบนี้นะ ร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี ยกคลัตช์ใหม่แบบนี้จบที่เท่าไหร่ <laughs> เจ้าของบอกว่าแท้นะอ่าแล้วก็เบิกแท้มาให้ มีปลั๊กอินฝาคลัตช์ที่เป็น เอฟ ซี ซี ไอ ที่เหลือเบิกแท้หมดอ่ะมาดูของก่อน นี่มียางคลัตช์ก้อนสามนะเบิก แล้วก็ คลัตช์ก้อนแท้มันจะมาแยกชิ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า ก็แผ่นคลัตช์มันจะมีตัวหนึ่งที่มีไว้ใส่สปริงอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็สามแผ่นเหมือนกัน แล้วก็ตัว เจ ดี เจ ดี นะครับไม่ใช่ ดี เจ <laughs> อ่าก็ยกชุดแบบนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าร้อยถึงพันนิดๆอ่ะ ถามว่าย้ำได้ไหมย้ำได้แต่เนื้อเหล็กอ่ะ ผมว่าเนื้อเหล็กตัวเนี้ยถ้าเขาต้องการแท้มันก็ต้องเนื้อเหล็กอาจจะไม่เหมือนกัน กับที่ย้ำใหม่นะอันนี้เจ้าของขอจบๆก็จัดไปแบบนี้ อ่ะแล้วก็มีปลั๊กอินฝาคลัตช์ที่เป็น อะไรนะสตรอเบอรี่หรือว่าอะไรเนี่ยประมาณนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวเรา ทำการเตรียมของกันก่อน ก่อนประกอบเราก็ทำการล้างชิ้นส่วนนะครับที่ต้องใส่กลับไป เพื่อให้มันสะอาดก่อน <laughs> แล้วไปประกอบกันอ่าทีนี้มาดูว่าอันไหนที่เราเปลี่ยนออกไปบ้าง อ่านี้เจ้าของบอกเบิกยกชุดตามจริงมันย้ำได้นั่นแหละแต่เหล็กมันจะไม่เหมือนกับเบิกแท้ คลัตช์ก้อนสามแผ่นคลัตช์สี่แล้วก็ยางคลัตช์ก้อนนะ แล้วข้อควรระวังเห็นไหม เนี่ยเวลาทำชุดหัวต้องรื้อมาดูเพราะอะไรอ่ะเห็นไหม เขาเรียกว่าแผ่นกรองน้ำมันเครื่องอ่ะ เนี่ยแบบนี้มันขึ้นไม่สะดวกนะมันตันมันอะไรอ่ะ มันก็ทำให้นะครับน้ำมันเครื่อง ไม่สะดวกแล้วอาจจะทำให้ นะเป็นอันตรายต่อเครื่องได้ ก็เลยต้องทำความสะอาดนะเดี๋ยวพวกนี้เราก็ต้องทำทำความสะอาดก่อน อันนี้คือชิ้นส่วนที่เราจะประกอบกลับไป แล้วเดี๋ยวทำความสะอาดไปประกอบกันส่วนอ่าฝาเครื่อง ทำยังไงเดี๋ยวเราก็จะฉีด น้ำยาทิ้งไว้ก่อนแล้วเราไปไปประกอบเครื่องนะ แล้วเดี๋ยวมาล้างกันอีกทีหนึ่งว่า ว่ามันจะ ขาวไหม ว่ามันจะออกดีไหมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับหัวเชื้อ บี เอ็น เค นะครับ Engine Cleaner <laughs> คราบน้ำมันคราบจระบีคราบเขม่าคราบฝุ่นได้นะครับแต่เห็นไหมนี่เริ่มเริ่มขาวแล้วเห็นไหมเริ่มนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแช่ไว้ก่อนเนาะแล้วเราไป ประกอบชุดคลัตช์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเอาฝาคลัตช์ไปประกอบอีกทีนึงโอเคเดี๋ยว ก็ทำการล้างชุดนี้ก่อนไม่ต้องเสียเวลานะครับรอแป๊บหนึ่งอ่า อันนี้ก็มีอยู่แล้วที่ตะกร้าหรือทักแชทมาก็ได้นะครับ วิธีผสมวิธีอะไร หนึ่งลิตรผสมได้สี่ถึงห้าลิตรอ่าก็ตก ลิตรหนึ่ง ห้าสิบกว่าบาทประมาณนั้นนะ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยเดี๋ยวล้างให้เสร็จก่อน ก็ หลังจากทำความสะอาดเดี๋ยวเรามาประกอบกันอะไรที่ต้องเปลี่ยนบ้างอ่ะมาดูกันอีกทีนึงประมาณนี้เนาะ หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเราจะประกอบแล้วอ่ะอันนี้ใหม่นะ พวกนี้ของเดิมล้างใหม่อ่า อย่าลืมชโลมน้ำมันด้วย เนี่ยร้อยยี่สิบห้ามันจะมี mark จุดนี้กับ จุดนี้ ทีนี้มันต้องตรงกัน นะถึงถึงจะลงล็อกแบบนี้ ฉะนั้นถ้าดีเราต้องทำเครื่องหมายไว้ อ่า ถ้าคิดว่ามันจำไม่ได้แล้วก็เนี่ยแต้มสีไว้ทำเครื่องหมายไว้แบบนี้นะ นะ งั้นใส่ไม่ลง <laughs> ก็ใส่เข้าไป ส่วนแผ่นคลัตช์เราชโลมน้ำมันไว้นะครับกันคลัตช์มันไหม้คลัตช์มันลื่น เพราะว่านี่เป็นคลัตช์น้ำมันเราก็แช่น้ำมันได้ <laughs> แผ่นเหล็กก็เอาด้านบนออกนอกนะครับ และที่แผ่นคลัตช์ที่เป็นรูนี้เอาเว้นไว้ใช้กับ ร่องที่มีสปริงกับแผ่นที่สี่นะครับให้มันตรงกัน ส่วนแผ่นอื่นสลับไปเลย อ่าแล้วก็เว้นมาไว้ระหว่างนี้เลย สปริงสามตัว ทีนี้เราจะใส่ให้ตรงกับแผ่นแรกนะครับกับรูแผ่นแรก ทีนี้ที่เรา mark ไว้ก็ ตรงกันแบบเนี้ย แล้วทำการเช็ค นะครับ อ่าเข้าออกได้ไหม เข้าออกได้โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่สปริง นะใส่สปริงอะไรให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบพร้อมกับจานคลัตช์เวลาคันสปริงตัวนี้นะครับ <laughs> อย่าลืมครับไล่ไปเท่าๆกันไปพร้อมๆกันนะครับ <laughs> ผมก็เคยทำหักนะครับตอนหัดทำใหม่ๆอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่า ไม่ใช่ว่าหักบ่อยๆไม่ได้นะครับเราก็รู้แล้วว่าเออ เราขันเอียงอะไรประมาณนี้แล้วมันหักก็ต้องจำไว้เป็นประสบการณ์ เนาะ เห็นไหมเราก็ใส่ไว้เรียบร้อยทีนี้ต้องใส่พร้อมกันนะครับแล้วมันจะมี mark เห็นไหม มันจะมีที่แหว่งแหว่งอยู่ สองอันเราก็แค่ขยับมาแค่นี้พอไม่ใช่ว่าหยับไปแบบนี้ นะประมาณนี้พอตัวซับเสียงเนี้ย แต่ร้อยยี่สิบห้ามันต้องใส่ไปพร้อมกันไม่เหมือนกับพวกเวฟร้อยร้อยสิบนะ เราก็ใส่ไปพร้อมกันแบบนี้ ก็หมุนหาตำแหน่งอ่า อ่ามันต้องหมุนถอยหลังได้แบบนี้นะแต่ไปหน้าไม่ได้มันติด แล้วก็แหวนตัวนี้ ตัวนี้ใช้ดีนะเคย ลงตะกร้าไว้ให้แล้ว อันนี้ก็ใส่ได้เลยเนาะ จะบอกเทคนิคนิดนึงนะสำหรับผมอ่ะ ผมจะหมุนหาตำแหน่งที่ว่าศูนย์ใต้บนอ่ะ อ่า อันนี้ใช่ไหมศูนย์ใต้บนปุ๊บ เราก็จะ เอาคลัตช์ เนี่ยสองก้อนหลังมาอยู่ ไว้ข้างหลังแบบเนี้ย อ่าหลักการไม่รู้นะหลักกูแล้วกัน <laughs> เพื่อสองก้อนหลังนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวตับเป็ดเพื่อให้มันเหวี่ยงดีขึ้น แรงดีขึ้นนะ สูตรไกลก็สูตรไกล <laughs> โอเคเดี๋ยวก็ยิงน็อตแล้วก็ ปักกินพวกเนี้ยอืมแล้วเดี๋ยวประกอบได้เลยเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มันสกปรกเราล้างเรียบร้อยแล้วอ่าทีนี้เราพังประกอบอ่ะน้องมันเห็นเราแช่น้ำยาตั้งไว้ เนี่ยก็น้องมันเลยล้างให้นะครับช่างฟอสล้างมาให้เรียบร้อย ก็ นอกจากนี้ก็น่าจะ หลายคนก็น่าจะประกอบกันได้นะมันมี mark อยู่หมดแล้ว น็อตคัตสามตัวนี้ก็จะขันอยู่ที่ห้าฟุตปอนด์ อ่ะโอเคแป๊กเดียว <laughs> ส่วนอุปกรณ์ตรงนี้นะครับมันจะมีขีดที่แกนเกียร์กับจุดอยู่ mark นะครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วมีสปริงอยู่ในด้วย เวลาใส่ก็ต้องเอียงรถเอาแบบนี้นะ ฉะนั้นเดี๋ยวเหลือแต่ ครอบฝาแล้ว ก็เดี๋ยวรอใส่ท่อใส่อะไรทีเดียวเลยอย่าลืมแผ่นกรองน้ำมันเครื่อง <laughs> ขอเวลาแป๊บนึง ส่วนน็อตฝาแคร้งพวกนี้นะครับจะใช้อยู่สามฟุตปอนด์ ถ้าเป็นนิวตันก็ไปเทียบเอานะเคยบอกไปแล้ว <laughs> อ่าเนี่ย เราขันไว้กับ ประแจตัวทีก่อนก็ได้อ่าแล้วเรามาไล่อีกทีนึง อ่าแล้วก็ ที่เคยบอกนะครับว่าคลัตช์ร้อยยี่สิบห้านะ นี่เห็นไหม พอขันปุ๊บอยู่จังหวะนี้ใช่ไหม อ่านี่มันอยู่นี่แล้วเราถอยหลังมาสี่ห้าองศาก็คือมาอยู่เนี่ย อันนี้มันอยู่อยู่ที่ประมาณ สิบสองสิบเอ็ดอยู่ประมาณสิบโมง อ่า สิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณนั้นแล้วก็ขันมาให้อยู่ นะถอยหลังมาสี่ห้าองศาประมาณนี้ สำหรับคลัตช์ร้อยยี่สิบห้านะถ้าตั้งตึงอ่ะเดี๋ยวมันก็ไหม้ สำหรับคลัตช์ร้อยยี่สิบห้าไม่เกี่ยวกับร้อยสิบเวฟร้อยนะอ่าแล้วก็ล็อกเลยปึ๊บเดี๋ยวใส่ท่อใส่น้ำมันเครื่องติดเครื่องขี่ทำการประกอบเรียบร้อย ติดเครื่องลองคลัตช์กันดู บอกเลยว่าร้อยยี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าองศาหลังจากขันตึงแล้วถอยหลังสี่สิบห้าองศานะสูตรนี้ใช้ได้นะมาดูกัน มันต้องเข้าเกียร์แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็กดไปครึ่งหนึ่งอะแล้วอยู่อะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้จบไปที่เท่าไหร่คันนี้ ชุดเจดีคลัตช์หน้าพันหน่อยหน่อยผ้าคลัตช์ แผ่นคลัตช์ ค่าของสองพันนิดๆแล้วน้ำมันเครื่องหนึ่งกระป๋องปากกินฝาคลัตช์ อ่ะค่าแรงสำหรับ ที่ล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบผ่าประกอบแบบเนี้ยสามร้อยห้าสิบแพงไหมคอมเมนต์มาหน่อย <laughs> ก็รวมๆหมดแล้วทั้งค่าของค่าแรงก็ สองพัน กว่าบาทเบิกแท้นะ ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ <laughs>